อ่า Best Songwriter ครับ
เป็นไงบ้างคะกับรางวัลนี้
อ๋อดีใจมากครับก็คือเราก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งวงหนึ่งศิลปินที่สร้างผลงานเองเขียนเพลงเองตั้งแต่อัลบั้มแรกนะครับก็มาจนถึงอัลบั้มนี้ก็อัลบั้มที่สามแล้วนะครับก็เพิ่งได้รับรางวัลนี้เหมือนกันก็ดีใจมากๆนะครับก็ผมว่าน่าจะเป็นหมุดหมายแล้วก็รางวัลที่คนที่เขียนเพลงก็อยากจะได้เป็นกำลังใจนะครับตอนนี้ก็ได้มา
กับเพลงเพลงที่ได้อันนี้คือเพลงอะไรพี่
แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเรแบนสีดำชื่อยาวมาก
มันมีแรงบันดาลใจไงลองเราเราให้
จริงๆเพลงนี้มันมันอ่า moment มหัศจรรย์นิดนึงเพราะว่ามันเริ่มจากการที่น้องเจเขียนเขียนมาก่อนเลยเขียน hook มาก่อนนะครับแล้วก็พอผมฟังปุ๊บเอ้ยมันก็ดูมี potential เราก็เลยเราก็เลยใส่คอนเซปต์แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเรแบนสีดำเข้าไปอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นพี่เจเขียน
อืม
hook มาเราเราจินตนาการว่าเพลงนี้มันอยากขนาดไหน
ก็อยากให้มันเป็นเพลงเศร้าเป็นเพลงที่แบบเหมือนแบบเป็นโซนแบบเราเป็นพระเอกอะไรประมาณนี้รู้สึกว่า ก็จริงๆแล้วอ่ะแต่งไว้ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรครับแต่ก็เปิดให้พี่จ๋ายฟังก่อนแล้วก็เหมือนมีอีกเพลงหนึ่งที่แต่งไว้อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่มีฮุก
อ่า มันเป็นมันเป็นการเอาสองเพลงมารวมกัน
อ๋อคือคือไม่ได้แบบว่าเขาแต่งแล้วพี่จ๋ายไปทำต่อไม่คือพี่จ๋ายมี
ใช่
ไม่ไม่ไม่เลยครับเรามีเพลงอยู่แล้วแล้วก็ยังเขียนไม่ไม่จบเหมือนกันไอ้นี่ก็เขียนมาแล้วก็
เพลงอยู่แล้ว
ผมก็แค่
เขียนจบแล้วเขียนฮุกมาแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันจะน่าจะเข้ากันได้เออแล้วเรารู้สึกว่าตอนที่เจเขียนมาด้วยความที่เขาเป็นสายแบบ synth-pop เงี้ย
อ่า
เนื้อการเขียนเขาจะหวานมากเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเพราะแล้วแต่พอมันเอามาเข้าอยู่ในปากของไททศมิตรเนี่ยมันอาจจะต้องบิดมีความเป็นเพื่อชีวิตนิดนึงเราก็เลยเอาเพลงที่คอนเซปต์ชัดก็คือแอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเรแบนสีดำเสียบเข้าไปแล้ว hook ของเจก็ทำงานกับมันได้ดีมากๆ
อ้าวแต่แต่ตอนนั้นคือพี่พี่จ๋ายมันเพลงมันไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อคือไอเพลงที่พี่จ๋ายแต่งมันก็เป็นทางแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
มันมันปลุกไฟในการแบบว่าเขียนเพลงแต่งเพลงของเราไหมในวันนี้
แน่นอน
ก็ปลุกปลุกไฟประมาณนึงครับแต่จริงๆปกติก็เขียนทุกวันอยู่แล้วครับพยายามให้เขียนให้ได้ตลอดเพราะกลัวว่าวันนึงเขียนไม่ได้แล้ว
ซึ่งซึ่งในในทุกครั้งที่เราเขียนเพลงเราจะต้องมีแรงบันดาลใจ มันต้องคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก
อืม เอาเจก่อน
บางทีมันจะมาเองบางทีตั้งใจเขียนก็ไม่มา
อ่าอ่า
เหมือนก็เหมือนแล้วแต่อารมณ์ณตอนนั้นด้วย
ปีปีนี้ก็ถือเป็นปีทองของไททศมิตรด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเราก็นี่ได้กีตาร์ก็ได้ด้วย
เอ่ออ่าอ่า
ยังไงเรา
อ่าอ่าอ่า
เอาพูดถึงมือกีตาร์หน่อยมาแล้ววันไง
ไม่รู้
อันนี้ดิมามาตรงนี้ อ่า พูดสิไอ้น้องชาย
เออ
ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจ
อ่า
ดีใจมากครับ นี่คนคนปั้นผมครับ พี่ดาราพี่ดาราพี่ดารา
ไม่หรอกครับเขาก็เก่งครับก็ต้องขอบคุณแทนน้องด้วยครับที่กีตาร์แม็กแล้วก็คณะกรรมการเห็นความสามารถ จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่า
โทษครับไม่ไม่เคยออกสื่อโทษครับ
ภูมิใจครับภูมิใจจริงๆภูมิใจภูมิใจแทนน้องภูมิใจแทนวงอย่างที่บอกไปครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคะแนนโหวตเลยแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการด้วยขอบคุณกีตาร์แม็กที่ให้เกียรติเราตลอดเนาะครับ
อย่างพอคนบอกว่าปีปีนี้เป็นปีทองช่วงเวลาปีสองปีที่ผ่านมาคือปีทองของไทย แต่รู้สึกแบบ
ทองไหม เราไม่รู้จริงๆจริงๆอันนี้อันนี้ไม่ได้นี่เลยนะเราไม่รู้ว่า
เราทำงานมาเรื่อยๆพี่แบบมันเข้มข้นทุกช่วง
อ่า
ตัวไม่ได้รู้ว่า feedback มันมันเป็นปีทองหรือว่าหรือว่าไปไปไปขนาดไหนอะไรเงี้ยคือมันเหนื่อยกันมากในการทำงาน
ใช่ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆเราก็เหมือนทำอัลบั้มตามไทม์ไลน์ทุกปีเนาะปล่อยผลงานให้ได้ตลอดอะไรเงี้ย อาจจะบวกกับงานส่วนอื่นด้วยตัวเขาก็เริ่มแบบเฉิดฉายด้วย ไอเราก็เล่นหนังอะไรเงี้ยมันก็มาประจวบทุกอย่างมารวมกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าปีทองไหมอ่ะพวกผมมาตอบไม่ได้เพราะเวลาดังขึ้นหรือดังน้อยลงอ่ะเราไม่รู้เนาะเออเราไม่รู้ว่าเอ้ยดังขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือ เราไม่เคยวัด เราไม่เคยวัดว่าแบบว่าเอ้ยปีนี้เออเรามีงานเยอะขึ้นเรามีกระแสมากขึ้นแต่มาคือ จะความ
จริงๆก็หวั่นนะครับแต่แต่ณตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวมากเพราะว่าตอนนี้งานมันยังล้นอยู่นะงานโชว์มันยังล้นอยู่แต่ถามว่าเราหวั่นไหมเราหวั่นอนาคตมากกว่าว่าว่าไม่แน่ใจว่าวงหรือพวกเราจะสามารถยืนระยะได้ไปตลอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆ
เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์
เนาะมันมี นอกจากหกคนมันมีทีมงานอีกเยอะเนาะที่แบบ
ใช่
ที่ต้องผูกชีวิตอยู่กับเรือลำนี้อะไรเงี้ยก็จะห่วงเรื่องนี้มากกว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนเรียกบอกว่าเป็นพี่ดารา
อืม
ที่อะไร
เออ ยังไงคะพี่ดารา
เป็นเป็นดาราไปแล้วช่วงนี้
เราหมั่นเราหมั่นไส้เขาหรือยังไงแบบพูดเรื่องเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะ
เฉิดฉายเฉิดฉาย
เออใช่ไหม
เด็กเกิดต้องขยี้เดี๋ยวเสียคน
มีฉายาไหมกีตาร์อะไรไหมมีฉายาอะไรไหมฉายาทางดนตรี
ฉายาอะไรนะ
ฉายากีตาร์ปืนอะไรเขามีกันยังมีไหม
ก็ยังไม่มี
พี่ดาราจะแต่งตั้งให้ไหม
อะไรนะครับ
จะตั้งฉายาให้มือกีตาร์เราไหมล่ะ
เดี๋ยวไว้ก่อนเพราะตอนนี้ขนาดยังไม่มีฉายายังไปขนาดนี้แล้ว ต้องดูความประพฤติของเขาก่อน นี่ไงนี่ก็เริ่มมาแล้วเนี่ย
เราต้องขายบ้างเราต้องขายบ้าง
เนี่ย นักนักเขียนนี่เป็นนักเขียนคู่เลยนะ นี่ถือว่าดันสุดๆแล้ว เดี๋ยวต้องไปดันคนอื่นอีก ไอ้นี่ต้องลบแสงลงมาหน่อย ดันดันคนนี้มึงไปยืนฝั่งนู้นไปยืนฝั่งนู้น เออ
อยู่วงเดียวกันปะ
ใช่ ใจเรือจ้างเรือเรือจ้างแห่งวงการเพลง ใช่ใช่ นะครับ
คือคือกลายเป็นตอนนี้จะเรียกว่าแต่ว่าเป็นพี่ดาราไม่ได้แล้วต้องเรียกป่าดันนะ เออ
ตอนนี้ในใน
จ่ายเรือจ้างไงจ่ายเรือจ้าง
ตอนนี้ในวงแบบสภาพเหมือนแบบพี่เอสุภาชัยอะไรอย่างเงี้ย
เอาประมาณนั้นแหละ
แต่ไม่หรอกครับจริงจริงๆแล้วเพื่อนๆแต่ละคนเขาเขามีความสามารถแล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองที่โดดเด่นตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วเขามีความเป็นเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าแฟนเพลงหรือว่าคนทั่วไปอาจจะยังมองไม่เห็นอะไรเงี้ยเออเราพอวงมันมีแสงมากขึ้นเงี้ยมันก็เริ่มแบบแชร์เฉลี่ยไปให้เพื่อนๆ
คือเขาพูดว่าใดๆก็แล้วแต่ส่วนสุดท้ายมันก็
เอาไปไกลๆลูก
ใกล้ใหม่ใกล้ใหม่
มันก็
เออ
มันก็กลับมาที่วง
เอ
ไม่ว่าจะแบบไปเล่นดังหรือว่าใช้ขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยสุดท้ายผลประโยชน์กลับมาที่วงใช่
อ คือไม่ได้มีว่าเอ้ยคนนี้อย่างนี้จะเป็นไททศมิตร
ไม่เลย ไม่เลยไม่เลย
ไม่ได้แบบว่า เขาเป็นน้องอะไร
ไม่เลยไม่เลย ไม่มีนะ คือน้องได้ดีเราก็ยินดีด้วย
ใส่แว่นใส่แว่น
ไม่แล้วคือเพลงไททศมิตรเวลาโชว์หรืออะไรก็คือไม่ได้เป็นแบบนี้
จริงๆเราเราก็เป็นธรรมชาติแหละครับจริงๆจริง
เราเป็นคนแบบนี้ตลกโปกฮาอยู่แล้วพี่แค่มูดเพลงที่โมมันสื่อมัน
ใช่ใช่ ตลกแต่ตลกแต่ไม่ตลอด จริงๆว่าจริงๆอย่างที่บอกธรรมชาติมีความความแบบนี้อยู่แล้วครับแบบขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้แบบมันตึงมาก
แต่เราตั้งใจจะเท่เนี่ยตอนแรก
เราเราตั้งใจจะเท่แล้ว
คือวงเราจริงๆไม่ได้ขายตลกขายเท่
ใช่
ใช่
ไปได้ไงก็ไม่รู้
พยายามแล้ว แล้วก็แบบพยายามแบบเฮ้ยอย่างน้อยจะตลกอย่าตลก มันก็อดไม่ได้จริง
นอกนอกนอกจากวงการบันเทิงแล้วเราก็เป็นคนรันผู้ก่อตั้งวงการนี้ด้วยร่วมกับ
อ๋อสมาคมนักแสดง
สมาคมแสดงด้วย เราก็เป็นผู้ก่อตั้งด้วยไง
โดนนายกมันหลอกไป
โดนนายกออกไป
แล้วก็เนี่ยเลขาเนี่ยหลอกไป หลอกผมไป
เออแต่เราเป็นผู้ก่อตั้งไง
เออ
อ่าเรียกว่าเป็นแบบว่าที่ปรึกษาไกลๆดีกว่าแต่เพราะว่าจริงๆแล้วก็ก็บอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยถ้าช่วยอะไรได้ก็ก็พร้อมที่จะช่วยแต่ว่าในฐานะแบบ คนในวงการบันเทิงเนี่ยผมจัสว่าตัวเองเป็นนักดนตรีนะผมเออจัสว่าตัวเองเป็นนักดนตรีก็คือเอาไททศมิตรเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนๆเรามองเห็นว่าน่าจะช่วยแบบแสดงความคิดเห็นอะไรได้นะเออเราก็ยินดีช่วย
อยากบอกอะไรนายนายกไหมคะบอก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 อะไรไหมคะ
สวยแล้วมึงอะ
ทุกวันนี้ทำงานอยู่ใช่ไหมยังทำยังเข้า
ยังทำงานครับยังประชุมคุยกัน
อ่า
เรียกว่าประชุมกันทุกวันขยันประชุม
แต่ line up line up ก็ดุเดือดอยู่นะ line up แต่ละคนนี่โอ้โห
อ๋อใช่ครับก็คือแต่ละจริงๆมันมีคนที่เก่งๆและพร้อมทำงานอีกเยอะแหละครับแต่ว่าในช่วงเริ่มก่อตั้งเนี้ยเหมือนเราก็เอาคนที่แบบใกล้ตัวแล้วก็มี passion ในตอนนั้นอ่ะก็คือทำให้มันเกิดขึ้นก่อนแล้วหลังจากนั้นอ่ะใครอยากเข้ามาร่วมหรือเข้ามาช่วยกันก็ก็เราก็ยินดี ครับ
ชวนไหมคะ
อะไรนะครับ
ชวนไปเป็นพระเอกหรือแบบเออไปเป็นถ่ายโปสเตอร์
ก็ก็นี่นี่นี่ก็ต้องผ่านผมว่าผมเป็นกรรมการแบบว่าสมาคม
ในประเทศไทยผมคงไม่ได้เป็นอะไรนะ
เออ
ในไทย
ในฐานะปานศิลปินจะได้เห็นผลงานกันจริง
ก็เรื่อยๆครับผมว่าปีนี้ปีหน้านี่น่าจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง อ๋อโทษครับ มือใหม่
แล้วอ่ะ
มือใหม่
โทษครับไม่เคยออกสื่อครับ
ก็เรื่อยๆครับคือปีนี้ปีหน้าก็อาจจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเคลื่อนไหวของวงไม่ว่าจะเป็นเพลงแล้วก็คอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะหลายคนถามถึงคอนเสิร์ตใหญ่จะมาถึง
เพิ่งจบไปนะครับ
เพิ่งจบไปเองนะ
เอ้าจะเห็นว่าว่าพอจบไปแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ทุกคนก็อยาก
ที่คนบอกว่าแบบเออ
ดูซ้ำใช่ครับก็ก็ก็ จะพยายามให้มันเกิดขึ้นเร็วๆนะครับ
อยากมีทุกปีไหม
ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีทุกปีแต่ว่าณตอนนี้คือมันก็ยังเป็นงานทัวร์เป็นหลักอยู่เนาะงานทัวร์เป็นหลักเออแต่ว่าสักวันหนึ่งก็น่าจะต้องลดงานทัวร์แล้วมาจัดคอนเสิร์ต
อืม
ใหญ่ๆแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะ
ผมครับ
ครับ
ได้ครับ
เฮ้ยใช่จริง